สร้างตำนานปิดถนนตลาดทั้งซอยมาแล้ว รวม 9 ละครไทยในอดีต ครบรอบ 10 ปี โกยเรตติ้งสูงสุดในยุคนั้นตำนานเล่าขานจากละครไทยมีให้พูดถึงกันทุกยุค ผ่านมากี่ปีก็มีเรื่องราว วันนี้เราจะพาทุกคนมาย้อนละครไทยเรื่องดังที่มีอายุครบ 10 ปี ในปี 2565 2022 กับตำนานความโด่งดังเมื่อครั้งออกอากาศ 10 ปีที่แล้ว ละครออกอากาศปี 2555 จะมีเรื่องไหนบ้างมาดูกัน 1. หยกเลือดมังกร ละครหยกเลือดมังกรนำแสดงโดยพอร์ช ศรัณย์และมินพีชญา ละครขึ้นหิ้งจากค่ายพอดีคำ ละครแนวจีนมาเฟียที่กลมกล่อมด้วยบทละคร ฝีมือนักแสดง โปรดักชั่น รวมทั้งความ smooth ของเพลงประกอบ เรียกว่าลงตัวทุกองค์ประกอบที่ถูกใจแฟนละครทั้งบ้านทั้งเมือง การันตีความดังด้วยเรตติ้งตอนจบสูงถึง 21.7 2. แรงเงาเจนนี่ อัลภาชน์ ณ ป้อมเพชร เคนภูมิภูมิ และธัญญาธัญเรศ หนึ่งในตำนานละครไทยที่ไม่ว่าจะผ่านไปนานแค่ไหน วลีเด็ดจากละครก็ยังคงถูกพูดถึง มุตาไม่ใช่เหยื่อของแกอีกต่อไป แรงจริง ดังจริง จนสร้างปรากฏการณ์วันแรงเงาแห่งชาติ คนพูดถึงทั้งบ้านทั้งเมือง และเป็นละครที่มีภาคต่อห่างกันถึง 6 ปี 3. บ่วง ละครบ่วงนำแสดงโดยโอมอัชชา ศิริต้า โป๊ปธนวัฒน์ เอสเธอร์ นุ่นศิริพันธ์ เหมียวชมัยพร ละครผีที่ดังที่สุดของปี 2555 ที่หลายคนเรียกติดปากว่าแพง ทำให้นักแสดงสาวนุ่นศิริพันธ์ถูกพูดถึงอย่างมากในเวลานั้น บวกกับวลีเด็ดจากเรื่องอย่างคาถาผีอีแพง โอมให้ช้างลืมโขลง โอมให้โขลงลืมพาย ก็ยังถูกพูดถึงมาจนปัจจุบัน 4. ธรณีนี่นี้ใครครอง นำแสดงโดยณเดชน์ คุมิยะ และญาญ่าอุรัสยา ละครที่ถูกหยิบมารีเมคในเวอร์ชั่นปี 2555 โดยคู่จิ้นที่มาแรงในปีนั้น ณเดชน์ ญาญ่า 5. ปิ่นอนงค์ นำแสดงโดยเวียร์ ศุกลวัฒน์และมินพีชญา ละครที่ทำคนดูติดกันทั้งบ้านทั้งเมือง ต้องยกให้เคมีพระนางที่เข้ากันสุดๆ เท่านั้นไม่พอการเดินเรื่องยังเข้มข้นครบรสตำรับละครไทยเลย เชื่อว่าเรื่องนี้ก็เป็นอีกเรื่องที่อยู่ในใจคนดู 6. ขุนศึก ละครขุนศึก นำแสดงโดยอ้ำอธิชาติและพลอยเชอร์มาน ละครไทยพีเรียดเรื่องยิ่งใหญ่จากทีวีซีน ครบเครื่องเรื่องฉากรบ ตระการตา และความฮึกเหิม 7. รากบุญ ละครรากบุญนำแสดงโดยไมค์พิรัตน์และมากกี้ราศี ละครไทยพล็อตแปลกแหวกแนวสุดๆ ในช่วงนั้น แจ้งเกิดพระเอกไมค์พิรัตน์เป็นพระเอกละครหลังข่าวเต็มตัว 8. ปัญญาชนก้นครัว นำแสดงหมากปริญและคิมเบอรี่แอนโวเทลมัส ละครแนวรักโรแมนติกสุดฟิน สร้างเสียงหัวเราะและรอยยิ้ม รวมทั้งความอบอุ่นและมุนหัวใจแบบครบรส ได้รับการพูดถึงอย่างมากในเวลานั้น 9. ดอกโศก นำแสดงโดยป้องณวัฒน์และเชอร์เบลและละนิน อีกหนึ่งละครที่ถูกพูดถึงไม่น้อยในปี 2555 ละครน้ำเน่ายุงชุมที่เข้มข้นสุดๆ ตามฉบับละคร Exact เรียกว่าเป็นละครที่แจ้งเกิดให้กับนางเอกเชอร์เบลที่เล่นได้น่าสงสารสุดๆ เคมีคู่พระเอกรุ่นพี่ป้องณวัฒน์ได้อย่างดี แต่คนดูพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าตอนจบอีหยังวะหักมุมแบบสุดๆ